สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง ลัคกี้ ชางสู่สุคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ วันที่ 13 เดือน พฤษภาคม 2567 นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับผมก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องเก่านะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนาออกวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์พุธพฤหัส ทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขก็ขอฝากนะครับขอฝาก คำเตือนนะครับไว้ กับคลิปนี้เลยนะครับผม คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดที่ จะถึงนี้นะครับผมงวดของวันนี้นะครับก็ มาเบิ่ง คำเตือนนะครับมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก 721 155นะครับเบิ้ลหน้าบนหลังนะครับเบิ้ลบนเบิ้ลล่างนะครับผม เลข3ตัวบนออก155นะครับข้างล่างออก11นะครับผมเบิ้ลบนเบิ้ลล่างนะครับ แต่แนวทางที่แอดหายไปกับลดนะครับผม สำหรับ เลขในตารางนะครับก็ติดหาตัวเดียวนะครับติดเลขหาตัวเดียวนะครับผม ติดเลข5ตัวเดียวนะครับ คือหาบนนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดรุดนะครับจับคู่รุดนะครับ3ตัวก็รุดนะครับผม3ตัวก็รุดนะครับ ก็ไปกับ มาเบิ่งของงวดที่จะถึงนี้นะครับผม เอาละครับ สำหรับ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับก็ เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มี068 069873นะครับ069873นะครับผม เลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินก็0683นะครับ0683นะครับผมนี่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูด วิ่งก็8กับ6นะครับ ทอๆกันนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าทั้ง2ตัวนะครับ คิดว่าน่าจะเข้า2ตัวนะครับผม ก็ เล่นตัวใดก็ได้นะครับ6ก็ได้8ก็ได้นะครับ ส่วนจับคู่นะครับ06 83 68 08 03 แล้วก็ 63 นะครับ เน้นก็คือเน้นหนักๆที่แอดชอบนะครับคือ 06 83 แล้วก็ 08 แล้วก็ 63 นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับผมส่วน 3 ตัวและ 4 ตัวนะครับ 3 ตัวและ 4 ตัวมีอย่างละ 2 หางนะครับ ก็683 360 นะครับ ส่วน 4 ตัวนะครับก็ 0683 ก็ 8360 นะครับอันนี้สลับตำแหน่งกันนะครับ สำหรับ 4 ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็หลุดเป็นงวดที่ 2 แล้วนะครับ งวดนี้คิดว่าน่าจะหลุดนะครับนะคิดว่าน่าจะเข้าแท้แน่นอนนะครับภายได้ 2 ตัวเนี่ยเจ๋งๆมากนะครับ จับใจเลยครับผมรับรอง 3 ตัวไม่พลาดแน่นอนนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ683นะครับ683นะครับผม ส่วน ตัวที่เน้นนะครับ เน้น 3 กับ 6 นะครับผม3กับ 6 นะครับ 3 3 แล้วก็ 6 นะครับตัวเน้นนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับผม สำหรับแนวทางก็ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางของวันนี้นะครับ สำหรับแนวทางของวันนี้นะครับ นะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ ตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะทั้งแม่นจากทั้งช่องนะครับ ผมก็กด ติดตามไว้นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ ที่ได้เบิ่งคลิปต่อเนื่องนะครับ ผมเอาสำหรับ มื้อนี้นะครับ แนวทางก็ มีมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ มักจัดขัดพลาดนะครับ ผมบ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงให้กำลังใจกันไปนะครับ ผม ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ ก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เข้ากลุ่มมี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแบ่งปันน้ำใจแล้วก็กลุ่ม เสียเงินนะครับ กลุ่มเสียตังค์นะครับ ผมก็ เป็นรายเดือนนะครับ เสียเงินนะครับ ผม สำหรับกลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับ ก็เป็นลาวกับนอยนะครับ เข้าฟรีนะครับ ผมเข้าฟรีแบ่งปันน้ำใจกันนะครับ ID Line นะครับ ID Line ก็อนุวัฒน์271นะครับ ผมพิมพ์เข้ามาเลยครับ บอกว่า แอดเข้าไลน์เข้ามานะครับ บอกว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ ผมเดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ ทักแชทอะไรเข้ามานะครับ ผมถึงเมื่อวานนี้ก็ 5 นอยก็เข้าไป3 นอยนะครับ2รอบนะครับ รอบ พิเศษแล้วก็รอบปกติบนล่างนะครับ เป็นสามน้อยนะครับผม เพราะอะไรครับ